ทั้งลมทั้งฝนเลยวันนี้นะครับอ๋อเตรียมเสิร์ฟกันต่อครับ ชุด Panoptix และอื่นๆ โอ้ย โอ้ลมแรงมากเนาะวันนี้ลมไม่ธรรมดาเลยโคตรแรงเลยลม เดี๋ยวเอาของเข้าไปห้องปรับเซตนะครับช็อปกามินภูเก็ตครับผมเดี๋ยวบังจะปรับเซต Panoptix กันนะนี่เป็น 9 นิ้วนะครับนี่ Panoptix ข้อสังเกตงานน้ำจืดนะครับ งานน้ำจืดมันก็จะเกิด LVS 34 นะครับ แล้วก็จะมี 5 CV นะของกลุ่มเรือคายัก แล้วก็ตัวอันนี้ของอูนะครับ 923 2 ตัวนะครับ ของเดิมอ่ะเป็นเรือนอก จอเป็นการมินอยู่แล้ว เป็นจอ 7 นิ้วรุ่นเก่ามาก ก็เลยเอาตัวนี้ไปใส่แทน 9 นิ้ว 2 ตัวเป็นงานของอูนะครับ ก็มีที่จับ ของมอเตอร์คาเคนวันนี้เป็นการรูดออนไลน์ แต่ 5 CV เนี่ยไม่ได้รูดบัตรนะถึง 5 CV เป็นการโอน ตัว 92 นะครับยุดดีแล้วก็ Panoptix นะครับ แล้วก็ 92 ของอู อันนี้เป็นการรูดบัตรตัว 92 นี่เตรียมไว้แต่เมื่อวานนะเพราะว่าวงเงินในบัตรเครดิตของลูกค้าไม่พอ แก้ไขวงเงินเรียบร้อย พอผ่านปั๊บบางก็ปรับเซตส่งให้เลยนะครับทีวีนะครับทำการปรับเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกๆเครื่องบางจะปรับเซตให้ทุกขั้นตอนนะครับ ประเภทงานที่ท่านใช้นะครับ เรือแบบไหนนะครับ หาหมึกหากุ้งหาปลาตกกุ้งแม่น้ำต่างๆบางก็จะเลือกปรับเซตที่แตกต่างกันไปเนาะ หมดความถี่สูงมาเรียบร้อยนะครับโหมด sounder ปกติมาเรียบร้อยเดี๋ยวมาปรับตัวต่อไปนะครับเป็นของ Panoptix กันต่อโอเคนะครับกับตัวที่ใช้งานน้ำจืดนะครับ มันจะเขียนเลย LVS 34 ซึ่งออกแบบมาเพื่องานน้ำจืดเป็นหลักนะครับ ตัวนี้เป็นงานรูดบัตรออนไลน์นะครับ เมื่อวานก็คือวงเงินในบัตรเขาใช้ไม่เยอะเนาะเพราะชุดนี้ก็จบไปเป็นแสนนะครับ ซึ่งทีนี้วงเงินบัตรไม่ได้ก็แก้ไขเรียบร้อยเพิ่มวงเงินบัตรจบก็คือรูดบัตรผ่านบางก็ส่งให้ทันที เป็นรูดบัตรออนไลน์เป็นพวกตระกูลของวีซ่าเป็น2ธนาคารเนาะ การรูดออนไลน์นอกจะเป็นกรุงศรีและกสิกรนะครับ รูดผ่านส่งทันทีครับผมของที่ให้มานะครับ ก็จะมีตัวหัวสัญญาณนะครับ LVS 32 นะครับ เดินทางไกลอย่าได้ห่วงนะครับวันนี้บางจัดการให้ทางอู่เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นลูกค้าที่เขาอยู่ทางน้ำจืดนะครับ เป็นหัวเรียบร้อยขายึดนะครับ สาย power สายแปลงสัญญาณนะครับ แปลงสัญญาณรุ่นใหม่เดี๋ยวบางให้ดูนิดนึงรุ่นใหม่ข้อสังเกตนะครับ Panoptix LiveScope Plus นะครับ ข้อสังเกตแรกเลยนะครับ สังเกตปลั๊กครับ มันจะเป็นปลั๊กวงสีฟ้า รุ่นเก่าไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ของบางอาจจะเน้นรุ่นอัปเดตเป็นหลักเนาะ เพราะหนึ่งอะไรก็ตามเป็นรุ่นอัปเดต 2เป็นรุ่นลายผลิตใหม่ ท่านก็จะได้สิ่งที่มันเพิ่งสร้างออกมาใหม่ๆ อายุมันก็เต็มๆเนาะ เพราะมันเพิ่งผลิตออกมาใหม่ แล้วก็ดูที่ปลั๊กนะครับ รุ่นเก่าๆมันก็จะมีปลั๊กตัวนี้ออกมา อีกปลายหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของเหมือนกับสายอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งปลั๊กก็จะมาเป็นสีฟ้า สังเกตว่าท่านเคยซื้อจากบางไปรุ่นเก่าๆมันจะเป็นปลั๊กอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่นี่คือรุ่นล่าสุดที่ใช้ชื่อว่า LiveScope Plus ทั้งงานน้ำจืดและงานทะเล นี่คือข้อสังเกตเรื่องของปรับเซตนะครับ ตรงนี้อย่าได้ห่วงนะครับ เรื่องของข้อมูลอย่าได้ห่วง บางมีข้อมูลเกี่ยวกับหน้างานแนบให้ทุกรหัสหัวนะครับ ว่าท่านใช้ไปแล้วได้ประมาณไหน และอีกข้อสังเกตกับหัวที่ใช้กับงานทะเลสังเกตครับ หัวมันก็จะเล็กกว่า นะครับแต่ถ้าเป็นงานทะเลโอ้โหหัวเบลอเลยนะครับหัวใหญ่กว่ามากนะครับนี่ผมเซตค่าให้แล้วนะครับซึ่งผมก็จะถามข้อมูลนะครับว่าท่านใช้งานเรืออะไรวัสดุอะไรอย่างนี้ตัวนี้นะครับเป็นการเซตค่าเข้าไปแล้วนะครับกวาดไปหน้าเป็นสายหวดนะครับพี่เขาเป็นกลุ่มตกปลาน้ำจืดนะครับทางเป็นลูกค้าของอู่นะครับตรงนี้บังก็จะ ดูแลให้หลังจากที่เรือต่อออกไปแล้วนะครับหมัดหน้าที่อู่หน้าที่เทคโนโลยีเหล่านี้บัง คุยตอบมีคำตอบเปรียบเทียบจากหน้างานด้วยว่าสิ่งที่บังตอบไปแล้วเป็นการยืนยันว่าในการออกเรือทดสอบไปแล้วว่ามันตรงไหมมันเป็นอย่างที่ท่านใช้งานจริงไหมตรงนี้สบายใจได้นะครับ อัน <coughs> นี้จะเป็น panoptic นะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้คาดว่านะครับเชื่อหรือไม่ครับว่า panoptic นะครับเดี๋ยวผมเข้าไป panoptic นะโหมด panoptic สามารถเปิด sounder ธรรมดาได้ อันนี้สัญญาณยิงนะครับ เอาหน้าหลักผมเข้าไป sounder อันนี้ผมยังไม่ต่อนะครับ อันนี้มีแค่ปลั๊กไฟนะครับแล้วก็ตัวของ สายสัญญาณนะครับไม่มีหัว sounder แต่ยิงผ่าน panoptic เปิด sounder ดั้งเดิมเลย เดี๋ยวผมมีคลิปหน้างานดูสัญญาณที่ออกแต่ภาพมันจะไม่เหมือน sounder ปกติในลักษณะของการใช้หัว sounder ปกติแต่ถามว่าใช้ได้ไหมบังมีข้อมูลหน้างานพื้นดิน จะแน่นกว่าหัว sounder เชื่อหรือไม่บังมีข้อพิสูจน์เพราะบังออกไปแล้วแต่เป็นการถ่ายคลิปในลักษณะของ capture จากเฉพาะเครื่องรุ่นท็อปอะอย่างเช่นของลูกค้านะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ2ตัวนี้เตรียมปรับต่อไปแล้ว มันจะมี กำลังส่งนะครับค่อนข้างสูงพอเป็นรุ่นท็อปมันจะ capture ออกมาได้ผ่านโทรศัพท์เป็นโหมดใช้งานจริง บังมีข้อมูลแนบอยู่แล้วตรงนี้หายข้องใจแน่นอนนี่ครับมันยิงออกมาได้เลยเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้สบายใจได้เนาะ ส่วนตัว992นะครับ923เดี๋ยวทางอู่ที่เป็นลูกค้าบังเขาจะไปลงหมายลูกค้าเองเนาะตรงนี้มันก็มีแผนที่นะครับมีแผนที่ตัวล่าสุดครับ Blue Shark G3 Featuring Navionics นะครับ Navionics ดีอย่างไรบังก็มีข้อมูลแนบอีกแต่ Garmin ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวบังปรับเซตให้นะครับทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับอยู่ที่ประเภทงานและก็เรดาร์ตามไปทีหลังนะครับลำนี้อาจจะเป็น1เรดาร์2จอเดี๋ยวดูทางอู่นะครับลูกค้าของอู่สบายใจได้นะครับลูกค้าของท่านเมื่ออู่นะครับต้องเน้นย้ำเมื่ออู่สั่งสินค้ากับบังโดยการโอนเงินมาบัญชีสารวุฒิยุ่นทรนั่นคืออู่ที่เป็นลูกค้าบัง ไม่ลักลั่นไม่ลักเกย อย่างที่บังเคยโดนมานะครับทุกอย่างมันพิสูจน์ด้วยข้อมูล capture สลิปได้หมดนะครับอย่าเล่นมุกอย่างนี้เลยเพราะเดี๋ยวนี้มันตามกันง่ายว่าโอ้อู่บอกว่าทักบังมาซื้อกับบังไหนสลิปไหนชื่อที่อยู่ไหน QR code เพราะเครื่องเหล่านี้ มีเลข QR code บ่งบอกทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับว่าเป็นเครื่องใครเลขใครนะครับ หากอู่นั้นซื้อกับบังลูกค้าที่ต่อเรือออกไปแล้ว เกิดปัญหากลางทะเลกลับมาไม่เข้าใจอุปกรณ์ เป็นหน้าที่ของบังวุฒิภูเก็ตเอง ตรงนี้สบายใจได้นะครับเรดาร์มันดีต่อเรือ มันดีต่อคนบนเรือ ดีกว่าอย่างไรแบบไหนบ้าง ทักมาครับบังมีคลิปแยกนะครับ คลิปในสื่อสาธารณะต่างๆ มันเป็นการแค่อธิบายเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ หากท่านซื้อกับบัง สั่งกับตัวแทนของบัง สั่งกับช่างที่ดีลงานกับบัง สั่งสินค้ากับอู่ที่ดีลงานกับบังดีลยังไง ขอสลิปสิครับว่าโอนมาที่ไหน ถ้าโอนที่บังวุฒิตรงนี้บังเคลียร์ให้ได้เลยนะครับ บังมีข้อมูลแนบไปเลยครับว่าดีอย่างไรนะครับ ปลอดภัยอย่างไรบ้างเนาะเมื่อก่อนนะบังเขาก็จะลงข้อมูลเปิดเกือบหมดนะแต่ว่าปัจจุบันนี้เรื่องของสื่อปลอมเข้ามาวุ่นวายมาก เมื่อเราไปเปิดจนหมดมิจฉาชีพเหล่านี้ก็จะเอาข้อมูลส่วนนี้ไปหลอกไปคุยกับลูกค้าอย่างนั้นอย่างนี้ ดูเป็นโปรดูเป็นมืออาชีพนะครับเพราะประสบการณ์ต่างๆที่บังเก็บมาเนาะ มาจากการออกเรือตลอด 16 ปี ในสื่อนอกสื่อแล้วก็ออกเรือเพราะว่าเราทำประมงอยู่แล้ว เพื่อจะเก็บกลั่นกรองนะครับ ออกมาเป็นข้อมูลว่าท่านต้องใช้ตัวนี้น่าจะเหมาะกว่า ท่านต้องใช้แค่นี้ก็พอแล้วแต่ถ้าเกิดไม่ใส่ตัวนี้เข้าไป มันไม่สุดมันมาไม่ครบฟาวเลตไม่สมบูรณ์ อะไรประมาณนั้นเนาะ ซื้อกับผู้นำเข้านะครับ เรามี warranty อยู่แล้วนะครับ ต่ำสุดก็คือรุ่นเล็กเท่านั้นอยู่ที่ F250 1 ปี แต่รุ่นใหญ่ๆ ตั้งแต่ 15,000 บาท warranty 2 ปีนะครับ หมดประกันอย่าสยอง อย่าขนลุก บังมีเซอร์ไพรส์ไว้เตรียมสำหรับลูกค้าที่สั่งกับบังไว้ครบถ้วนนะครับ เรื่องของการบินอยู่ภูเก็ตอยู่พังงากระบี่อื่นๆ จังหวัดใกล้เคียง หรือบินมาเที่ยวภูเก็ตแวะมาสัมผัสแวะมากดแวะมาจิ้ม แวะมาลอง จะได้เห็นเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวบังอธิบายให้นะครับ และตอนณวันนี้นะครับการรูดบัตรออนไลน์ก็จะมีของธนาคารของกรุงศรีนะครับ แล้วก็ของกสิกรนะครับ หรือท่านจะมารูดที่บริษัทก็ได้นะครับ หรือท่านจะรูดออนไลน์ก็ได้ อย่างเช่นวันนี้นะครับ พอวงบางท่านวงเงิน อุปกรณ์เหล่านี้ราคาแรงไหมค่อนข้างแรงนะครับ บางทีวงเงินมันไม่พอเพียงแค่ไปอัพวงเงิน ก็วันวันเดียวก็เคลียร์จบ อัพวงเงินผ่าน รูดออนไลน์จบปั๊บส่งของทันที สวัสดีครับ บังวุฒิภูเก็ตครับผม